สวัสดีค่ะพบกับทีเด็ดขอบลูกหนังบายเจ๊ดาวสายบวกประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ค่ะก็มีทีเด็ดมาฝากกันหนึ่งคู่เหมือนเดิมนะคะ ต้องขออภัยนะคะ พอดีติดธุระไปสองวันไม่ได้มาให้ทีเด็ดกันนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสนะคะ พบกับ มาซิโดเนียนะคะ เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะคะ คู่นี้ราคาเปิดมาให้โปรตุเกสต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะคะ สูงเต็มเวลาเต็มเกมสองครึ่งควบสามแล้วก็สูงแรกลูกควบลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อมูลสถิติของคู่นี้กันค่ะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะ โปรตุเกสค่ะ ห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ นัดล่าสุดเลยชนะตุรกีนะคะ สามประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนการเล่นในบ้าน ห้านัดนะคะ เอาแค่ห้านัดพอเนาะ ห้านัดหลังสุดที่เล่นในบ้านค่ะ ชนะสี่แพ้หนึ่งนะคะ มาดูทางฝั่งทีมเยือนค่ะ มาซิโดเนียเหนือนะคะ ห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งค่ะ ล่าสุดชนะอิตาลีนะคะ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่วนการเล่นนอกบ้าน ห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งนะคะ คู่นี้เรียกได้ว่าไม่เจอกันนานเลยนะคะ ล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ซึ่งเจ๊ดาวมองว่าก็ไม่น่าจะมีผลกับนัดนี้เท่าไหร่นะคะ เรทราคาวันนี้นะคะ เจ๊ดาวขอเลือกเชียร์เลยแล้วกันนะคะ เจ๊ดาวมองว่าวันนี้ยังไงโปรตุเกสเอาอยู่แน่นอนนะคะ เจ๊ดาวเลือกเชียร์ที่โปรตุเกสนะคะ เจ้าบ้าน ราคาลูกครึ่งควบสองค่ะ หรือว่าจะลูกครึ่งก็ได้นะคะ สองลูกกินเต็มกันไป ส่วนสูงเต็มเวลาเต็มเกมนะคะ สองครึ่งควบสามติดไปเลยค่ะ สูงแรกหนึ่งลูกนะคะ อ่ะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคู่นี้ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมอยากกดบอลสดกับดาว แอดไลน์หาดาวได้เลยค่ะ ดี ดับเบิลยู เก้าเก้าสองห้า นะคะ ในกลุ่มเรามีนำเล่นบอลสดค่ะ แล้วก็มีทีเด็ด วี ไอ พี นะคะ คัดเน้นโดยทีมงานคุณภาพนะคะ สนใจเข้ากลุ่มทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ กติกาการเข้ากลุ่มง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ